สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพามารีวิวเจาะลึกเกี่ยวกับ CZ เจ็ดห้า B รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในปืนพกกึ่งอัตโนมัติที่ถือว่าเป็นตำนาน ได้พิสูจน์ตัวเองมาอย่างยาวนานและยังคงสร้างความประทับใจให้กับทั้งนักยิงทั่วไปและมืออาชีพ เริ่มจากภายนอก CZ เจ็ดห้า B ยังคงเอกลักษณ์ด้วยโครงสร้างเหล็กเต็มตัวที่เป็นจุดแข็งเสมาอามา มอบความทนทานแข็งแรงและมีเสน่ห์เหนือกาลเวลารุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มาพร้อมกับการออกแบบที่ดูเพรียวแต่แข็งแรง พร้อมผิวด้านสมัยใหม่ด้ามจับที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ และการปรับแต่งเล็กน้อยบริเวณสไลด์และกล่องไกปืน ทำให้ไม่เพียงดูดีแต่ยังให้ความรู้สึกสบายมืออย่างยิ่ง เมื่อพูดถึงสมรรถนะ CZ เจ็ดห้า B ถือว่าทรงพลังใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร ให้การควบคุมแรงถอยที่ราบรื่นด้วยการกระจายน้ำหนักจากโครงเหล็กเต็มตัว และด้วยการออกแบบสไลด์อยู่ในโครง จึงทำให้แกนลำกล้องต่ำลงช่วยเพิ่มความแม่นยำและลดแรงกระดกได้อย่างยอดเยี่ยม ไกปืน Double Action Single Action ยังคงคมและเชื่อถือได้ พร้อมด้วยระบบ safety ที่สร้างความมั่นใจสำหรับผู้ที่ชอบการใช้งานแบบดั้งเดิม จุดเด่นที่ทำให้ CZ เจ็ดห้า B รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แตกต่าง คือความเชื่อถือได้ในทุกสภาวะการเล็งที่เป็นธรรมชาติจนแทบจะไม่ต้องคิด และการสนับสนุนจากตลาดอุปกรณ์เสริมที่หลากหลาย ตั้งแต่ศูนย์เล็งด้ามจับไปจนถึงการอัปเกรดไกปืน CZ ผลิตปืนรุ่นนี้ด้วยแนวคิดเพื่อผู้ใช้มาโดยตลอด และการผสมผสานระหว่างงานฝีมือแบบดั้งเดิมกับรายละเอียดที่ทันสมัยทำให้โดดเด่นท่ามกลางตลาดปืนโพลิเมอร์จำนวนมาก หนึ่งในสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือความสมดุลที่ลงตัวระหว่างน้ำหนัก การออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์และการควบคุมแรงถอยทำให้เหมาะสำหรับการแข่งขันการฝึกยิงหรือแม้แต่การป้องกันตัวในเรื่องราคา CZ เจ็ดห้า B ปี สองพันยี่สิบห้า จัดอยู่ในกลุ่มปืนพกระดับกลางมอบความคุ้มค่าเกินกว่าราคาที่จ่ายไป โดยทั่วไปแล้วราคาจะถูกกว่าปืนโครงเหล็กระดับพรีเมียมหลายรุ่น แต่กลับมอบสมรรถนะที่ใกล้เคียงหรือเหนือกว่า จึงถือว่าเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการคุณภาพและความเชื่อถือได้โดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป สรุปแล้ว CZ เจ็ดห้า B รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงการสานต่อของปืนตำนานเท่านั้น แต่ยังเป็นการปรับปรุงให้ทันสมัยในขณะที่ยังเคารพรากฐานเดิม โครงเหล็กเต็มตัวการถอยกลับที่ราบรื่นการออกแบบที่สบายมือและชื่อเสียงด้านความทนทานทำให้ปืนรุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือผู้ที่มีประสบการณ์และอยากเพิ่มปืนคุณภาพให้กับคอลเลกชัน ถ้าคุณให้ความสำคัญกับสมรรถนะประวัติศาสตร์และคุณภาพที่ยืนยาว CZ เจ็ดห้า B คือการลงทุนที่ไม่มีทางทำให้ผิดหวัง และจะยังคงเป็นตำนานคลาสสิกในโลกของปืนพกตลอดไป